สวัสดีครับผม Mister Blue นะครับอ่าวันนี้ก็จะมารีวิวมังงะเรื่องเรื่องวุ่นวุ่นเมื่อผมและเธอคุยกันนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นมังงะ เรื่องแรกนะครับที่ผมอ่านของค่ายบงกชนะครับอ่าวันนี้ผมก็จะมาบอกความรู้สึกหลังจากที่ได้อ่านเรื่องนี้กันนะครับว่าผมชอบไหมนะครับอ่า ก็มารีวิวกันเลยนะครับโดยรวมผมชอบนะครับรีวิวส่วนใหญ่อะที่ผมไปอ่านมาจะบอกว่าเรื่องนี้ฮาครับซึ่งผมซื้อเรื่องนี้เพราะอยากเสพความฮาโดยเฉพาะเลยนะครับเพราะว่าผมไม่ได้อ่านแนวตลกมานาน และด้วยที่ผมคิดว่าเป็นมังงะแนวตาหวานด้วยผมก็แอบกังวลเล็กน้อยนะว่าผมจะชอบเรื่องนี้ไหมเพราะไม่เคยอ่านเลยส่วนตัวไม่ค่อยชอบตัวละครตาเบ๋วมากครับแต่พออ่านเรื่องนี้จบนะครับ เอาความตลกที่เป็นจุดหลักก่อนผมคิดว่าเรื่องนี้อยู่ที่คนอ่านมากกว่าครับว่าจะฮากับมุกได้ขนาดไหนครับแต่สำหรับผมไม่ได้ถึงกับฮามากครับแต่ก็มีขำบ้างเหมือนเราดูชายหญิงโต้วาทีกันนะครับก็จะมีคนเริ่มเปิดการสนทนาก่อนที่จะถกกันถึงจะไม่ฮาแต่การคุยกันค่อนข้างเข้มข้นและเพลินใช้ได้ครับเรื่องนี้ตัวละครไม่ได้ตาแบ๋วหรืออะไรเลยนะด้วยที่เล่นกับการสนทนาและสีหน้าตัวละครทำให้ไม่มีฉากหวานจิ้นมากครับเป็นแนวโรแมนติกง่ายๆที่อ่านเพลินๆซึ่งผมเข้าใจผิดว่าเป็นแนวตาหวานไปได้ไงเนี่ยการเปิดเรื่องนะครับเปิดมาชายหญิงที่นั่งคุยกันครับซึ่งนางเอกเหมือนจะชอบพระเอกครับก็เลยหาเวลาจะมาสารภาพรักอะไรแบบนี้ซึ่งเปิดเรื่องมาโอเคเลยนะครับไม่จำเป็นต้องอธิบายเยอะอะครับเพราะตอนแรกก็เหมือนจะทำให้เรารู้จักทั้งสองตัวละครไปในตัวด้วยครับในด้านไอเดียนะครับอาจจะไม่ได้แปลกใหม่มากครับแต่ใช้ได้เลยนะครับเล่นกับการสนทนาถกประเด็นต่างๆที่ผมคิดว่าไม่ไกลตัวครับ ทำให้เรารู้สึกว่า enjoy ได้ไม่ยากครับไม่แปลกที่ได้รับรางวัลเป็นเรื่องที่ผมคิดว่ามีดีมากกว่าแนวโรแมนติกและ comedy ครับการแปลแปลได้โอเคเลยครับทำให้เราได้อ่านสนุกไม่ขัดใจเลยส่วนมุกผมคิดว่าดีเลยครับไม่ได้เล่นแบบมุกแป๊กอะที่จริงในเรื่องก็เล่นนะแต่เล่นแบบถูกจังหวะเลยฮาครับมีชั้นเชิงในการเล่นมุกถึงผมจะไม่ฮาก็ตามแต่การเล่นมุกเรื่องนี้ก็ค่อนข้างโอเคสำหรับผมนะ enjoy มากครับงานภาพก็อย่างที่บอกครับเรื่องนี้ไม่ใช่แนวตาหวานอย่างที่ผมคิดเอาไว้หลังจากที่อ่านจบนะครับผมว่าเรื่องนี้ไม่ตาหวานเลยนะถึงแม้ตัวละครจะหล่อสวยก็ตามตัวละครนางเอกผมชอบนะน่ารักดีบรรยากาศวาดได้ดีเลยครับมีฉากเขินแบบหวานๆบ้างแต่ก็โอเค งานภาพโดยรวมอาจารย์วาดได้ดีเลยครับ บรรยากาศคือได้อะครับ สรุปนี่ผมไม่ได้อ่านแนวตาหวาน แต่ผมอ่านแนวโรแมนติกตลกหรือนี่ อาจเป็นเพราะติดยี่ห้อค่ายบงกชนะครับ ที่จะต้องเป็นมังงะตาหวานไปหน่อยครับ ต้องขออภัยด้วย แต่ถึงอย่างนั้นนะครับ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องแรกที่ผมอ่านของค่ายนี้นะ มาที่ข้อดีข้อเสียของเรื่องนี้กันบ้างนะครับ ข้อดีนะครับ หนึ่ง เป็นมังงะที่เล่นกับการสนทนาที่อ่านสนุกและเพลินมากครับ สอง การวาดตัวละคร ตัวละครหญิงน่ารักมาก แถมวาดบรรยากาศได้ดีด้วยครับ สาม ประเด็นที่เอามาพูดผมคิดว่าสามารถติดตามไปกับตัวละครได้นะ เพราะประเด็นที่พูดไม่ได้ไกลตัวเลยครับ สี่ การเล่นมุกถึงผมจะไม่ฮาก็ตาม แต่มุกที่เล่นก็ค่อนข้างโอเคเลยครับ มาที่ข้อเสียกันบ้างนะครับ ข้อเสียก็คือ หนึ่ง วาดตัวละครชายหล่อเกินไปครับ <laughs> อันนี้ดูค่อนข้างที่จะส่วนตัวไปหน่อยนะครับ สอง แอบเสียดายนะที่ผมไม่ตลกกับมุกที่เขาเล่นเลยครับ ถ้าฮานะผมอาจจะชอบมากกว่านี้ครับ
ตัวเล่มโดยรวมนะครับทำโดยบงกชนะครับอ่าก็นี่มีรูปทรงประมาณนี้นะ เป็นกระดาษถนอมสายตาด้วยนะครับ ซึ่งราคาค่อนข้างคุ้มนะครับสำหรับค่ายนี้นะ เพราะว่าค่ายนี้เขาไม่ค่อยปรับราคาสักเท่าไหร่นะ คือแบบว่าโอ้โหกว่ากว่าจะปรับแต่ละครั้งนี่คือแบบว่านานโขเลย ไม่เหมือนค่ายอื่นนะครับ ประมาณนี้นี่เองนะครับอ่าก็มาดูกันเลยนี่ประมาณนี้ เรื่องวุ่นๆเมื่อผมและเธอคุยกันนะชื่อนักว่านะครับเจ็ดสิบบาท แล้วก็นี่คือด้านหลังนะครับ พิมพ์ด้วยกระดาษถนอมสายตา เรท สิบสาม ปีขึ้นไปแนว romantic comedy นะครับ มาดูด้านในกันบ้างนะครับ ที่จริงปกในก็ ก็โอเคนะ มีการแนะนำตัวละครภายในตัวไปด้วยนะครับอ่าไอซาวะโนโชมินะครับนะที่จริงปกหลังก็เป็นปกของพระเอกของเรานะครับ อาซืออาซึมะชิโร่นะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นี่เองนะครับอ่ามาดูข้างในกันบ้าง เรื่องนี้ไม่มีภาพสีนะ แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับอ่ากระดาษค่อนข้างดีนะครับ กระดาษนี่ผมนึกถึงค่ายของเออค่ายไหนนะ ค่ายแบบนี้ คือแบบกระดาษมันเป็นถนอมแบบว่าไม่เหมือนของสยามนะครับ ผมนึกไม่ออกว่าเป็นของค่ายอะไร คือแบบว่ากระดาษค่อนข้างดีนะครับ คือแบบมันขาว ถึงแม้มันจะเหลืองๆหน่อยๆนะครับ แต่แบบว่าคือแบบหมึกไม่ติดมือเลยนะครับ แล้วแบบภาพคมชัดมาก ไม่มีการถมดำด้วยที่เป็นกระดาษถนอมสายตาด้วยนะครับ แต่ก็รู้สึกว่ามันไม่เหมือนของค่ายสยามสักเท่าไหร่นะ ผมนึกนึกอยู่ว่าเป็นของค่ายอะไรนะที่กระดาษประมาณนี้นะ อ๋อ เซนซู เซนซู แอบคล้ายๆของกระดาษของค่ายเซนซูนะครับ คือแบบมันแบบได้อารมณ์แบบเหมือนอ่านการ์ตูนของเซนซูเลยนะครับ รูปเล่มก็ค่อนข้างที่จะสูงนะ สูงหรือเปล่า ก็อาจจะสูง อาจจะสูงกว่าเยโง่ว่ะ ไหนขอวัดหน่อยดูหน่อยซิ อ๋อใช่ครับ คือแบบสูงกว่าเยโง่นิดหน่อยนะ อ่ะ ประมาณนี้นี่เองนะครับ อ่า ก็ โดยรวมคุ้มค่านะครับ เพราะว่ามงกฎทำมาได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วแบบว่าไม่แพงจนเกินไปนะครับสำหรับค่ายนี้นะ ผมเห็นมานานแล้วค่ายนี้นะ เรื่องราคานี่เขาแบบว่า ไม่ค่อยปรับเท่าไหร่นะ ก็ประมาณนี้นี่เองนะสำหรับ อ่ะตัวเล่มโดยรวมนะครับ ถือว่าคุ้มค่าเลยนะครับ มาสรุปกับเรื่องนี้เลยดีกว่านะครับ อ่า สรุปนะครับ อย่าคิดว่าเรื่องนี้เป็นแนวตาหวานนะ เพราะว่าบงกฎซื้อมา เอาจริงๆค่ายนี้เขาก็ซื้อหลายแนวนะ แต่แค่ ติดว่าซื้อแนวตาหวานเยอะเท่านั้นเองนะครับ โดยรวมผมแนะนำเรื่องนี้นะ เป็นแนวโรแมนติกตลกที่อ่านเพลิน อมยิ้มได้อยู่ครับ นางเอกน่ารัก การันตีจากรางวัลที่ได้เลยครับ เรื่องนี้ผมให้แปดคะแนนครับ อุ้ยกล้องเอียง <laughs> กล้องเอียงไปหน่อยต้องขออภัยด้วยนะครับ และก็ที่ผมให้แค่แปดคะแนนเนี่ย ไม่ใช่ว่าเรื่องนี้ไม่ดีนะ เรื่องนี้ อยู่ในระดับที่ค่อนข้างที่จะดีในระดับโอเคเลยนะครับ คือไม่ได้ถึงกับโอ้ประทับใจยอดเยี่ยมอะไรขนาดนั้น ผมเลยให้แค่แปดคะแนนอยู่ในเกณฑ์ระดับดีนะครับ อ่านได้ครับ เรื่องนี้สนุกครับ อ่า รู้สึกเล่มสองออกแล้วนะครับ ก็ไปหาซื้อกันได้นะ เดี๋ยวผมค่อยตามไปซื้อทีหลังเลยครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปรีวิวในวันนี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และอย่าลืมไปกดติดตามเพจ Mister Blue Review กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อืม กล้องเอียง <laughs> ต้องขออภัยคลิปนี้ด้วยครับ กล้องอาจจะเอียงไปหน่อยนะครับ
กลับมาได้ไหม ได้โปรดให้เธอกลับมา กลับมาบอกผมว่าผมไม่ดีตรงไหน ผมยอมเปลี่ยนแปลง ผมยอมทุกอย่าง เพราะว่า ไม่อยากให้เธอไป